สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ พามาดู บ่อปลานะครับ ขุดบ่อปลาลองจะทดลองเลี้ยงปลาดูนะครับ เป็นบ่อ ทำทั้งหมด บ่อปลานี่สี่บ่อนะครับ บ่อกบหนึ่งบ่อนะครับ ลองเลี้ยงดูนะครับ นี่ครับ อันนี้กำลังปล่อยน้ำใส่นะครับ บ่อกว้าง สองเมตร ยี่สิบนะครับ สองเมตรยี่สิบ สองเมตรสี่สิบนี่แหละครับ ยาวสี่เมตรนะครับ แต่ละบ่อนะครับ ใช้รถไถดันนะครับ ใช้รถไถดันแล้วก็เราก็แต่งอีกทีหนึ่งนะครับ ปลาก็จะปล่อยทั้ง ปลาจะปล่อยปลาหมอชุมพรนะครับ ปลาหมอชุมพร ปลาช่อน และปลาดุกนะครับ ปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ ทดลองเลี้ยงดูนะครับ จากนี้ไปถึงปีใหม่ เป็นยังไงนะครับ บ่อนี้จะเป็นบ่อกบนะครับ นี่ครับบ่อกบ ฝั่งนี้จะเป็น ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งน้ำนะครับ น้ำจะ พอมันเต็มบ่อนะครับ มันจะล้นมาตรงนี้นะครับ มันจะล้นมาตรงนี้แล้วก็ นี่ครับ มันจะ ล้นมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นดินล้วนล้วนนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นพยางนะครับ พยางพลาสติกนะครับ ฝั่งนี้เป็นบ่อดินนะครับ ให้เขา มาจากถ้าเขาอยากเล่นน้ำเขาก็ไปฝั่งนู้นนะครับ สามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเอา ผักกระแยงนะครับ ผักกระแยง ผัก พายนะครับ มาปลูกนะครับ ปลูกฝั่งนี้นะครับ ให้กบมา อาศัยนะครับ เอาใบ เอาใบไม้ใหญ่ๆมาใส่นะครับ กระบอกไม้ไผ่มาวางนะครับ ให้เขาส้นนะครับ ให้เขาหลบนะครับให้เขาได้ หลบได้ส้นนะครับ ได้ส้นยังไงวะ นี่ครับ บ่อนี้จะยาวประมาณ บ่อกบนี้จะยาวประมาณแปดเมตรนะครับ แปดเมตร แปดถึงเก้าเมตรนะครับ นี่ครับ ดูลักษณะบ่อนะครับ นี่ครับ ยาวไปฝั่งนู้นนะครับ ทำสองวันนะครับ สองวันแล้วนะครับก็เหลือแค่ ล้อมนะครับ ล้อมด้วย พะแยงนะครับ ล้อมด้วยพะแยง พะแยงแร่นะครับ ภาษา กลางเขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับ ภาษาอีสานเขาเรียกพะแยงแร่นะครับ อันนี้ฝนก็ตกนะครับ ล้อมครับเราจะล้อมบ่อ ล้อมบ่อปลาครับ สี่บ่อ ไม่ต้องไม่ต้องขั้นกลางนะครับไม่ขั้นนะครับ ให้เขาไปหากันเลยครับถ้าอยากไปหากัน จากนั้นเราก็จะมา ขั้นตรงนี้นะครับ ขั้นคันนี้นะครับ ขั้นบ่อปลากับบ่อกบออกจากกันนะครับ ขั้นตรงนี้นะครับ ล้อมมาตรงนี้ครับ ฝั่งนี้จะให้กบอยู่นะครับ นี่นะครับ คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ จนกว่าถึงปีใหม่เลยนะครับ เป้าหมายเราจะ จำหน่ายปีใหม่นะครับ ทั้งปลาทั้งกบกบนี้เดือนหนึ่งก็ได้ขายแล้วนะครับ แต่ปลานี่ประมาณ สองสาม เดือน เราจะมาอัปเดตให้ดูให้ดูเรื่อยๆนะครับ อีกสองวันน่าจะได้ปล่อยปลานะครับน่าจะเอาปลาลงได้นะครับ สองวัน วันพรุ่งนี้ก็จะมาล้อมนะครับแล้วก็มุงหลังคา ผ้าสแลนนะครับ ลองดูนะครับ นี่ปล่อยน้ำอยู่นะครับ ครับผมก็คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวก็ วันนี้ให้ดูแค่นี้นะครับพามาดูบ่อปลานะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ